สวัสดีนะครับ ก็ มาพบกับบริษัท ศ.เจริญพวงหรีดจำกัดเช่นเคย นะครับ ผมนะครับเจ้าของบริษัท ศ.เจริญพวงหรีดจำกัดนะครับ ออกมานะครับออกมาสร้างอาชีพนะครับ อันนี้เป็นข่าวดีนะครับ ออกมาสร้างอาชีพเสริม ให้กับประชาชนทั่วประเทศ นะครับ ออกมาสร้างอาชีพเสริมนะครับ ออกมาทำ อาชีพ นะครับ สร้างอาชีพให้ประชาชน คนที่ว่างงานเป็นอาชีพเสริมนะครับ เป็นอาชีพเสริม นะครับ ผมเองออกมาเพื่อทำเพื่อทุกท่านนะครับทำงานเพื่อทุกท่านโดยตรงเลยนะครับ ผมทำคลิปนะครับ คลิปสอนงาน ทำพวงหรีดต่างๆ งานประดิษฐ์ต่างๆ ทุกแบบเลยนะครับ ทุกแบบไม่ว่าจะเป็น พวงหรีดนะครับ เป็นรายละเอียดพวงหรีดทำโบทำระบายทำพวงหรีดของใช้นะครับทำดอกไม้จันทน์ทำดอกปักนะครับ ผมออกมา สร้างอาชีพให้ประชาชนจริง ๆนะครับ อันนี้ ผมตั้งใจนะครับทำด้วยใจนะครับทำด้วยใจ นะครับ ออกมาทำงานด้วยใจจริง ๆนะครับ ผมอยากให้นะครับ คนไทยทั่วประเทศนะครับ ได้มีอาชีพเสริมนะครับ อาชีพเสริม เว้นจากอาชีพหลักเราแล้วนะครับ เรา ว่างงานนะครับ เลิกงานมาหรือหมดหน้าทำไร่ทำนา หมดหน้าทำสวนนะครับ สามารถเป็นอาชีพเสริมได้แม้กระทั่งนักเรียนนะครับ นักเรียนคนพิการ ทำได้ทั้งหมด นะครับ อันนี้เป็นอาชีพเสริมจริง ๆนะครับ เป็นอาชีพอาชีพเสริมจริง ๆ ซึ่งว่าผมออกมาทำคลิปให้ ประชาชนนานแล้วนะครับ นานแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็มีโครงการนะครับ โครงการสร้างอาชีพเสริม ให้ทุกท่าน นะครับ มีโครงการสร้างอาชีพเสริมให้ทุกท่าน หลายท่านที่เป็นสมาชิกผมอยู่ของสมาชิกบริษัทนะครับ ตอนนี้ก็ทั่วประเทศนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ท่าน นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ท่าน นะครับ แต่ทีนี้นะครับผมก็จะมาทำโครงการต่อนะครับ เพื่อผลักดัน นะครับผลักดันให้ กลุ่มชุมชนนะครับ ได้มีอาชีพนะครับ ได้มีอาชีพทำ มีอาชีพเสริมทำเป็นอาชีพที่ยั่งยืนนะครับ ผมสอนสอนงานเสร็จผมรับซื้อคืนทั้งหมด นะครับทำการตลาดให้ นะครับ สอนงานเสร็จ ผมรับซื้อคืนทั้งหมด และทำการตลาดให้ ทุกท่านนะครับทำการตลาดให้ไม่มีทิ้งงานนะครับ โครงการของบริษัทเป็นโครงการที่ยั่งยืน นะครับ สอนอาชีพนะครับ สอนโครงการสร้างอาชีพเสริมกลุ่มชุมชน ผมสร้างขึ้นมาเสร็จนะครับ ผมก็ ทำการตลาดให้แล้วก็รับซื้อผลงานคืนทั้งหมด นี่คืออาชีพเสริมที่ยั่งยืน เพราะมีการตลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการตลาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านมีที่ขาย นะครับ ยังไงก็ยั่งยืนแน่นอนนะครับ